การพยากรณ์อากาศในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการพยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 ตุลาคม เข้าไทยแน่ 100% ด่วน 38 จังหวัดต่อไปนี้เตรียม สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับการพยากรณ์อากาศประจำช่วงของวันอังคารที่ 15 ตุลาคมกับแอดมินรุตสิทธิคนจน จากการอัปเดตล่าสุดครับท่านผู้ชมไวเกินคาดประมาณช่วงวันที่ 20 ถึงช่วงวันที่ 21 ตุลาคม ในบริเวณทางอ่าวไทยท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ นี่คือความกดอากาศต่ำ ที่จะเคลื่อนตัวมานะครับจากบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนล่างและจะเข้ามาบริเวณทางอ่าวไทยของบ้านเราครับแต่สิ่งที่น่าจับตาไปมากกว่านั้นก็คือเส้นทางของความกดอากาศต่ำลูกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพราะในช่วงวันและเวลาดังกล่าวแนวของร่องมรสุมยังคงพาดผ่านอยู่ทางกลางตอนล่างทางอีสานล่างภาคตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนซึ่งเป็นที่ทราบกันดีของแฟนข่าวพยากรณ์อากาศหลายๆท่านร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ตรงไหนตรงนั้นกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนตัวเข้าไปปกคลุมจะทำให้มีปริมาณของฝนตกดีงามเกิดขึ้นตามแนวของร่องมรสุมพัดผ่านนั่นเองครับอย่างนี้ก็ชัดเจน 100% เส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนฉะนั้นในช่วงนี้เราต้องมาจับตาเส้นทางกันนะครับลักษณะสภาพอากาศของในประเทศไทยก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนถ่ายฤดูจากฤดูฝนจะย่างก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแถมแนวร่องมรสุมในวันนี้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวไปพาดผ่านทางภาคกลางตอนล่างอีสานตอนล่างภาคตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงก็เริ่มมีบทบาทกับลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยมากขึ้นทุกวันและประกอบกับไม่ว่าจะเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือกระแสของลมฝ่ายตะวันออกอีกนะครับฉะนั้นลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยตั้งแต่วันนี้ 15 ตุลาคมถึง 30 ตุลาคมจะเป็นเช่นไรต่อไปทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ เปิดมาในช่วงแรกเราจะเริ่มต้นดูกันในช่วงเวลา 8 นาฬิกาของวันอังคารที่ 15 ตุลาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีเส้นไอโซบาร์หรือก็คือเส้นของเกณฑ์อากาศเย็นที่ 1,012 และ 14 ได้แผ่มาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนเนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนยังคงปกคลุมอยู่ครับและในวันนี้ทางภาคใต้โดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนกลางแนวของร่องมรสุมจะพาดผ่านทางภาคใต้ตอนกลางเป็นวันสุดท้ายนะครับเพราะตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมเป็นต้นไปแนวของร่องมรสุมมีแนวโน้มที่จะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวขึ้นไปปกคลุมทางภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนต่อไปจากลักษณะสภาพอากาศจากหลายปัจจัยที่ทำให้สภาพอากาศในประเทศไทยค่อนข้างแปรปรวนเช่นนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับที่อาศัยในบริเวณทางประเทศไทยและประเทศลาวให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะของอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ไว้ด้วยครับจากคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทางทะเลจีนใต้และทางอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมอย่างประเทศไทยดูเหมือนว่าเริ่มค่อนข้างแปรปรวนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะทำการเคลื่อนไปดูในช่วงเวลา 14 นาฬิกาของวันอังคารที่ 15 ตุลาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าสเกลสีที่ปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากสีเขียวอ่อนนะครับเริ่มเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับหมายถึงว่ากระแสของลมฝ่ายตะวันออกนะครับทิศทางของกระแสลมฝ่ายตะวันออกเริ่มแปรปรวนและอ่อนกำลังลงและถ้าหากพ่อแม่พี่น้องสังเกตแถวบริเวณทางประเทศกัมพูชาและทางลาวตอนล่างท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเราจะทำการเคลื่อนไปดูนะครับในช่วงเวลา 15 นาฬิกาการขยายตัวของความกดอากาศต่ำขยายตัวเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับจากนั้นเคลื่อนไปดูต่อครับในช่วงเวลา 16 นาฬิกาความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมแถวทางกัมพูชาลาวดูเหมือนว่าจะขยายขอบเขตของความกดอากาศต่ำหรือก็คือความร้อนชื้นนั่นเองนะครับลักษณะเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าทางประเทศไทยโดยเฉพาะทางประเทศไทยตอนบนมีโอกาสที่จะเจอปริมาณของฝนเพิ่มและฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งในขณะที่ถ้าหากว่าเรามาดูในแถบซ้ายของทางประเทศไทยครับความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่แถวทางอ่าวเบงกอลตอนล่างในช่วงเวลา 16 นาฬิกาหรือก็คือประมาณช่วงเย็นของวันอังคารที่ 15 ตุลาคมนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมทางอ่าวเบงกอลตอนกลางแล้วนะครับและถ้าหากท่านผู้ชมสังเกตแถวบริเวณทางทะเลอันดามันโดยเฉพาะทางทะเลอันดามันช่วงตอนกลางถึงตอนล่างทางภาคใต้นะครับตั้งแต่แถวจังหวัดพังงาสุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าวด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางรวมถึงบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างด้วยนะครับจากปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้อธิบายมาเมื่อข้างต้นพอเรากลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าทำการเคลื่อนไปดูในช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันอังคารที่ 15 ตุลาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าการกระจายตัวของกลุ่มฝนฟ้าคะนองปกคลุมได้เกือบทั่วไทยครับแอดมินต้องขออนุญาตใช้คำนี้เกือบทั่วไทยโดยเฉพาะทางภาคเหนือบริเวณทางภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคตะวันออกจากอิทธิพลของความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมแถวทางกัมพูชาและทางลาวรวมถึงบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและทางภาคกลางในช่วงวันและก็เวลาที่เรากำลังดูกันอยู่บริเวณทางภาคใต้ถูกอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้าพัดปกคลุมจึงแสดงแอนิเมชันหรือว่าสเกลสีต่างๆผ่านแบบจำลองให้เราดูกันอยู่สเกลสีฟ้าหมายถึงค่าปริมาณความชื้นหรือว่าฝนเล็กน้อยเขียวเหลืองฝนตกหนักปานกลางพื้นที่ตรงไหนมีสีส้มหรือว่าสีแดงฝนตกหนักถึงหนักมากนั่นเองนะครับและประกอบกับมีรูปสายฟ้าหมายถึงว่ามีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าในพื้นที่บริเวณดังกล่าวถึงแม้ว่าการพยากรณ์อากาศผ่านแบบจำลองจะไม่สามารถทำให้ถูกต้อง 100% เพราะว่าสภาพอากาศในประเทศไทยมีหลายปัจจัยที่ทำให้การพยากรณ์อากาศค่อนข้างยากแต่สามารถดูได้เพื่อเป็นแนวทางครับจากนั้นเราจะทำการเคลื่อนไปดูต่อในช่วงเวลา 20 นาฬิกาหรือก็คือประมาณช่วงหัวค่ำของวันอังคารที่ 15 ตุลาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าเส้นไอโซบาร์ที่ 1012 หรือก็คือความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นก็เริ่มแผ่ลงมาปกคลุมทางประเทศไทยอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะทางภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และในขณะที่แนวร่องมรสุมก็กำลังค่อยๆนะครับเคลื่อนตัวพาดผ่านขึ้นมาปกคลุมทางภาคกลางตอนล่างเรื่อยๆทางอีสานล่างตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนนะครับความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทางอ่าวเบงกอลทางตอนกลางก็เริ่มเคลื่อนตัวฉีกตัวออกห่างจากประเทศไทยมากขึ้นทุกทีหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าความกดอากาศต่ำลูกนี้ก่อนหน้านี้ที่เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ทางประเทศไทยได้แย่งความชื้นไปบางส่วนจากทางทะเลอันดามันนั่นเองครับเมื่อความกดอากาศต่ำลูกนี้ฉีกตัวออกห่างจากบริเวณทางทะเลอันดามันลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้เราทราบปริมาณความชื้นที่อยู่ทางทะเลอันดามันบางส่วนที่ถูกแย่งไปก็จะกลับมาส่งผ่านมากับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เข้ามาพัดปกคลุมตามพื้นที่ต่างๆที่เป็นด้านรับลมมรสุมของทางประเทศไทยนั่นเองครับซึ่งจากแบบจำลองก็ยังโชว์พื้นที่มีฝนฟ้าคะนองอ่อนๆเกิดขึ้นนะครับเป็นปริมาณของฝนบางๆตกกระจายตัวอยู่ทางภาคเหนือนะครับเห็นไหมครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันปกติไม่ค่อยมีแต่ในวันนี้เป็นกรณีพิเศษเห็นไหมครับทางภาคอีสานนะครับสำหรับพื้นที่ที่ต้องการฝนก็เตรียมตัวเฮโดยเฉพาะทางอีสานตอนล่างนะครับเช่นทางโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับหรือบริเวณทางร้อยเอ็ดทางตอนล่างมหาสารคามยโสธรทางตอนล่างอำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษและทางสุรินทร์นะครับในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้ก็มีโอกาสลุ้นรับรวมถึงทางด้านที่ติดกับพี่น้องลาวหรือฝั่งโขงด้วยนะครับอย่างเช่นตั้งแต่แถวทางนครพนมนะครับทางมุกดาหารหรือทางยโสธรนะครับก็เนื่องมาจากว่ากระแสของลมฝ่ายตะวันออกเริ่มอ่อนกำลังลงและมาจากกระแสของลมฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเริ่มค่อนข้างแปรปรวนแล้วด้วยแล้วก็มีความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่ทางอีสานล่างทางบริเวณประเทศกัมพูชาด้วยนะครับก็จะทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณดังกล่าวส่วนทางภาคตะวันออกทางภาคกลางแล้วก็ทางภาคใต้เห็นไหมครับก็ยังคงมีการกระจายตัวเรียกได้ว่ามีการกระจายตัวทุกภาคแต่เป็นปริมาณของฝน20%ของพื้นที่เท่านั้นเองครับสำหรับคลื่นลมในช่วงวันที่ 15 ตุลาคมบริเวณทางทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรส่วนทางอ่าวไทยจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจากนั้นเรามาดูพยากรณ์อากาศรายภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับบริเวณทางภาคเหนือท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนจังหวัดตากพิจิตรพิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าทางตอนบนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและทางสมุทรสาครภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทางด้านกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เอาละครับ เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไป หากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าเส้นทางมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ สุดท้ายนี้หากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ